พวกเขาเจอกับความทุกข์เดือดร้อนอย่างหนักพระยะโฮวาจึงแต่งตั้งผู้วินิจฉัยขึ้นมาช่วยพวกเขาให้รอดจากเงื้อมมือของพวกศัตรูที่มาปล้น เพราะพระยะโฮวาสงสารที่พวกเขาร้องคร่ำครวญเพราะถูกกดขี่และถูกปฏิบัติอย่างโหดร้าย กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมผู้ฟังพร้อมกับนำเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมผู้ฟังอีกเช่นเคยความเดิมจากวิดีโอที่แล้วหลังจากที่โยซูวาตายพระยะโฮวาก็ให้ตระกูลยูดาห์ขึ้นไปรบกับชาวคานาอันตระกูลยูดาห์ก็ขอให้ตระกูลซิเมโอนไปช่วยพวกเขาสู้รบในแผ่นดินซึ่งเป็นส่วนแบ่งของเขาแล้วเขาจะไปช่วยตระกูลซิเมโอนในเขตดินแดนที่เป็นส่วนแบ่งของพวกเขาอีกเหมือนกันทหารของตระกูลยูดาห์ก็สามารถเอาชนะและยึดเมืองเยรูซาเล็มได้จากที่นั่นพวกเขาก็บุกยึดเมืองเดบีต่อไปลูกหลานของพ่อตาของโมเสสซึ่งเป็นชาวเคนายได้เดินทางไปถึงที่กันดารยูดาห์และก็ตั้งถิ่นฐานอยู่กับคนในแถบนั้นแต่ตระกูลยูดาห์กับตระกูลซิเมโอนก็ยังคงโจมตีชาวคานาอันต่อไปคาเลบก็ขับไล่ลูกชายสามคนของอานาออกไปจากที่นั่นส่วนตระกูลอื่นๆก็ได้บุกตีชาวคานาอันในเมืองต่างๆแต่พอยึดเมืองได้แล้วพวกเขาไม่ได้ขับไล่ชาวเมืองเดิมออกจากพื้นที่เมื่อชาวอิสราเอลมีกำลังที่เข้มแข็งขึ้นพวกเขาก็ใช้ชาวคานาอันให้ทำงานหนักให้นี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วลุงทุ่งก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อกับเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลเรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไรนั้นกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามกันได้ดังต่อไปนี้ ผู้วินิจฉัยบทที่สอง ทูตสวรรค์ของพระยะโฮวาเดินทางจากกิลกาลไปโบคิมและพูดว่า
เราพาพวกเจ้า ออกจากอียิปต์มาถึงแผ่นดินที่เรา สาบานไว้กับบรรพบุรุษของเจ้า
และยังบอกว่า
เราจะไม่มีวัน ยกเลิกสัญญา ที่ทำกับพวกเจ้า ส่วนพวกเจ้าก็อย่าทำสัญญา กับคนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินนี้แต่ต้องทำลายแท่นบูชา ของพวกเขา แต่พวกเจ้าไม่ฟัง ทำไม พวกเจ้าถึงทำแบบนี้ดังนั้น เราจึงพูดว่า เราจะไม่ขับไล่พวกเขา ออกไป ต่อหน้าเจ้า พวกเขาจะวางกับดักไว้ ดักเจ้า และพระของเขา จะทำให้พวกเจ้าหลงไป
พอทูตสวรรค์ของพระยะโฮวาพูดเรื่องนี้ให้ชาวอิสราเอลฟังพวกเขาก็พากันร้องไห้เสียงดังพวกเขาจึงเรียกที่นั่นว่าโบคิมและพวกเขาถวายเครื่องบูชาให้พระยะโฮวาที่นั่นพอโยซูวาให้ประชาชนแยกย้ายกันไปชาวอิสราเอลแต่ละคนก็เข้าไปยึดครองที่ดินมรดกของตัวเองชาวอิสราเอลนมัสการพระยะโฮวาตลอดช่วงชีวิตของโยซูวาและพวกผู้นำที่อายุยืนกว่าโยซูวาซึ่งได้รู้ได้เห็นสิ่งต่างๆอันยิ่งใหญ่ที่พระยะโฮวาทำเพื่อชาวอิสราเอ ลแล้วโยซูวาซึ่งเป็นลูกชายของนูนและเป็นผู้รับใช้ของพระยะโฮวาก็ตายตอนอายุได้หนึ่งร้อยสิบปี ชาวอิสราเอลฝังโยซูวาไว้ในเขตที่เป็นมรดกที่ดินของเขาในเมืองทิมนาทเฮเรสซึ่งอยู่ในเขตเทือกเขาของเอฟราอิมและอยู่ทางทิศเหนือของภูเขากาอาชแล้วคนในรุ่นนั้นทั้งหมดก็ได้อยู่กับบรรพบุรุษของเขาและคนที่เกิดในรุ่นต่อมาไม่รู้จักพระยะโฮวาหรือสิ่งที่พระองค์ทำเพื่อชาวอิสราเอลเลยชาวอิสราเอลทำสิ่งชั่วร้ายในสายตาพระยะโฮวาพวกเขาไปนมัสการพวกพระบาอัลพวกเขาทิ้งพระยะโฮวาพระเจ้าของบรรพบุรุษของเขาซึ่งพาพวกเขาออกมาจากอียิปต์แล้วไปนมัสการพระอื่นคือพระของชนชาติต่างๆที่อยู่ล้อมรอบพวกเขาและไปกราบไหว้พระพวกนั้นจึงทำให้พระยะโฮวาโกรธพวกเขาทิ้งพระยะโฮวาและไปนมัสการพระบาอัลกับพวกรูปปั้นเทพธิดาอาชโทเรตพระยะโฮวาโกรธชาวอิสราเอลพระองค์จึงมอบพวกเขาไว้ในมือของพวกที่มาปล้นพระองค์ขายพวกเขาให้กับพวกศัตรูที่อยู่ล้อมรอบพวกเขาจึงไม่สามารถต้านทานศัตรูพวกนั้นได้อีกไม่ว่าพวกเขาไปที่ไหนพระยะโฮวาก็ต่อสู้พวกเขาโดยให้มีความหายนะเกิดขึ้นกับพวกเขาตามที่พระยะโฮวาบอกไว้และตามที่พระยะโฮวาสาบานไว้ พวกเขาเจอกับความทุกข์เดือดร้อนอย่างหนักพระยะโฮวาจึงแต่งตั้งผู้วินิจฉัยขึ้นมาช่วยพวกเขาให้รอดจากเงื้อมมือของพวกศัตรูที่มาปล้น แต่พวกเขาก็ยังไม่ฟังผู้วินิจฉัยพวกเขาหันไปนมัสการพระอื่นและกราบไหว้พระพวกนั้นพวกเขาทิ้งแนวทางของบรรพบุรุษรวดเร็วเหลือเกินบรรพบุรุษของพวกเขาเชื่อฟังคำสั่งของพระยะโฮวาแต่พวกเขาไม่เชื่อฟังเมื่อไรก็ตามที่พระยะโฮวาแต่งตั้งผู้วินิจฉัยให้พวกเขาพระยะโฮวาก็จะอยู่กับผู้วินิจฉัยคนนั้นและช่วยพวกเขาให้รอดจากเงื้อมมือของพวกศัตรูตลอดช่วงชีวิตของผู้วินิจฉัยเพราะพระยะโฮวาสงสารที่พวกเขาร้องคร่ำครวญเพราะถูกกดขี่และถูกปฏิบัติอย่างโหดร้ายแต่พอผู้วินิจฉัยตายพวกเขาก็ทำบาปร้ายแรงยิ่งกว่าบรรพบุรุษของเขาโดยไปติดตามพระอื่นพวกเขานมัสการและกราบไหว้พระพวกนั้นไม่ได้เลิกทำชั่วและไม่ได้ทิ้งนิสัยที่ดื้อดึงของตัวเองพระยะโฮวาจึงโกรธชาวอิสราเอลและพูดว่า
เพราะชาตินี้ละเมิดสัญญา ที่เราสั่งบรรพบุรุษของพวกเขาให้รักษา พวกเขา ไม่เชื่อฟังเรา ชาติต่างๆที่เหลืออยู่ หลังจากโยซูวาตายนั้น เราจะไม่ขับไล่ไป จากพวกเขา แม้แต่ชาติเดียว เพื่อจะ ทดสอบชาวอิสราเอลว่าจะใช้ชีวิตตามแนวทางของพระยะโฮวา เหมือนบรรพบุรุษของพวกเขาหรือไม่
เพื่อจะทดสอบชาวอิสราเอลว่าจะใช้ชีวิตตามแนวทางของพระยะโฮวาเหมือนบรรพบุรุษของพวกเขาหรือไม่พระยะโฮวาจึงปล่อยชาติพวกนั้นไว้ไม่ได้ขับไล่พวกเขาไปทันทีและพระองค์ไม่ได้มอบชาติพวกนั้น ไว้ใน มือของโย ซู วา ทูตสวรรค์ของพระยะโฮวาก็เดินทางไปที่โบคิมและบอกชาวอิสราเอลว่าเราจะไม่มีวันยกเลิกสัญญาที่ทำกับพวกชาวอิสราเอลส่วนชาวอิสราเอลก็อย่าทำสัญญากับคนอื่นที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินนี้แต่ชาวอิสราเอลกลับไม่ฟังดังนั้นพระยะโฮวาจะไม่ขับไล่พวกเขาออกไปพวกเขาจะวางกับดักไว้ดักเจ้าและพระของเขาจะทำให้พวกเจ้าหลงไปคนในรุ่นนั้นทั้งหมดก็ได้ไปอยู่กับบรรพบุรุษของเขาและคนในรุ่นต่อมาก็ไม่รู้จักพระยะโฮวาหรือสิ่งที่พระองค์ทำเพื่อชาวอิสราเอลเลยชาวอิสราเอลทำสิ่งชั่วร้ายในสายตาพระยะโฮวาพระยะโฮวาจึงแต่งตั้งผู้วินิจฉัยเพื่อช่วยพวกเขาให้รอดจากเงื้อมมือของพวกศัตรูที่มาปล้นแต่พวกเขาก็ไม่เชื่อฟังผู้วินิจฉัยพอผู้วินิจฉัยตายพวกเขาก็ทำบาปร้ายแรงยิ่งกว่าบรรพบุรุษของเขาโดยไปติดตามพระอื่นนมัสการและกราบไหว้พระพวกนั้นไม่ได้เลิกทำชั่วและไม่ได้เลิกนิสัยที่ดื้อดึงของตัวเองนี่ก็เป็นบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังขอพระยะโฮวาทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองสืบไปฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ ตระกูลยูดาห์ก็ขอให้ตระกูลซิเมโอนไปช่วยพวกเขาสู้รบในแผ่นดินซึ่งเป็นส่วนแบ่งของเขาแล้วเขาจะไปช่วยตระกูล แล้วเขาจะไปช่วยตระกูลซิเมโอนในเขตดินแดนที่เป็นส่วนแบ่งของพวกเขาอีกเหมือนกันทหารของตระกูลยูดาห์ก็สามารถเอาชนะและยึดเมืองเยรูซาเล็มได้ พวกเขาก็ใช้ชาวคานาอันให้ทำงานหนักให้นี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วลุงทุ่งก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อกับเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลเรื่องราว เรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไรนั้นกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามกันต่อไปได้ดัง ติดตามกันได้ดังต่อไปนี้ แต่พวกเขาก็ยังไม่ฟังผู้วินิจฉัยพวกเขาหันไปนมัสการพระอื่นและกราบไหว้พระพวกนั้นพวกเขา พวกเขาทิ้งแนวทางของบรรพบุรุษรวดเร็วเหลือเกินบรรพบุรุษของพวกเขาเชื่อฟังคำสั่งของพระยะโฮวา แต่ชาวอิสราเอลกลับไม่ฟังดังนั้นพระยะโฮวาจะไม่ขับไล่พวกเขาออกไปพวกเขาจะวางกับดักไว้ดักเจ้าและพวกเจ้า และพระของเขาจะทำให้พวกเจ้าหลงไปคนในรุ่นนั้นทั้งหมดก็ได้ไปอยู่กับบรรพบุรุษของเขาและคนในรุ่นต่อมาก็ไม่รู้จักพระยะโฮวาหรือสิ่งที่พระยะองค์ หรือสิ่งที่พระองค์ทำเพื่อชาวอิสราเอลเลยชาวอิสราเอลทำสิ่งชั่วร้ายในสายตาพระยะโฮวาพระยะโฮวาจึงแต่งตั้งผู้วินิจฉัยขึ้นมาช่วยให้ ขึ้นมาช่วย เพื่อช่วยพวกเขาให้รอดจากเงื้อมมือของพวกศัตรูที่มาปล้นแต่พวกเขาก็ไม่เชื่อฟังผู้วินิจฉัยพอผู้วินิจฉัยตายพวกเขาก็ทำบาปร้ายแรงยิ่งกว่าบรรพบุรุษของเขา
Okay. Yeah.